สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักมิตรพระเครื่องทั้งหลายครับผม หลังจาก อี พี ที่แล้วเราก็พากันไปส่องเหรียญดูเหรียญนะครับ ว่าดูแท้ดูเก๊ไงถ้าเราไม่เคยเห็นเหรียญนั้นมาก่อนนะครับ ที่เราได้ดูกันไปนะครับ ก็ดูตำหนิตามหูเหรียญตาม ความคมชัดนะครับ ตัวอักษรมีรอยต่อยันไหมมีอะไรไหมนะครับ ดูความชิกรักดู รอยขูดรอยแต่งบล็อกนะครับ เหรียญแท้เหรียญเก๊มันก็จะดูไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเดี๋ยวดูเหรียญอะไรกันนะมีเหรียญอะไรมาดูบ้างวันนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ จึ๊บจึ๊บ นี่นะครับผม ชึบ ครับผมดูเหรียญนี้ครับ รุ่นสองเจ้าคุณ ครับ ช่วยรวยลูกเดียว วัดบุรพาภิรามร้อยเอ็ดโอ้วัดของเด็กวานซืนนี่ครับนี่วัดจังหวัดเด็กวานซืนครับ เด็กจางเด็กวานซืนเป็นร้อยเอ็ด หลวงพ่อสมชาย กับหลวงพ่อคูณครับผมดูนะครับดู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 นี่นี่นี่ดูดูความคมชัดเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวดูนี้ดูนะครับ นี่ครับ ดูตัวหนังสือนะครับผม ตัวหนังสือนะครับคมชัดนะครับอักขระ ไงชัดไหมครับ ดูครับดูมันมันจะมีอีกเส้นหนึ่งวิ่งรอบใต้นะครับ นี่หลวงพ่อคูณครับดูรอยต่อยันครับนี่รอลิงนี่ครับ หลวงพ่อคูณหลวงพ่อสมชายนะครับ นี่ครับเหรียญแท้จะเป็นอย่างนี้ความคมชัดนะครับตัวหนังสือ ครับ ดูครับ มาดูกันใกล้ๆครับ เป็นไงครับตัวหนังสือ ตัวหนังสือนะครับ ชัดเจนนะครับ สองเจ้าคุณ นะครับ ชัดเจนนะครับ ดูขอบตัดครับ อืม ด้านหลังนะครับ มีพระใจพระใหญ่ ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พระพุทธรัตน มงคล มหามุนี สองสามตุลาสามเจ็ดครับผม ฉลองครบรอบ สามสิบปี ดูรอยตามเหรียญครับดูดูมันดูนี่รอยขีดรอยแต่งบล็อกสดนะครับเนี่ยดูรอยขีดรอยแต่งนะครับเนี่ย ตามนี่ครับดูตามเส้นจีวรเส้นนี้ลง องค์พระนะครับเห็นไหมครับความคมชัดครับ ความคมนะครับดูความคมเนี่ยคมนะครับดูยังยังเรียนดูด้วยครับจะเห็นนะ อืม จะเป็นเส้นกระแสครับนี่วิ่งอ้อมสายลุง สายลุงด้วยครับดูดีๆฮึบอืม ส่องดูข้างๆครับเดี๋ยวยังเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ ดูใกล้ๆครับนี่เห็นไหมครับความคมครับของชายจีวร รอยขูดรอยแกะบล็อกสดครับตรงนี้ จะมีรอยขูด รอยแต่งบล็อกนะครับดูเส้นกระแสวิ่งออกข้างๆครับวิ่งไปตามขอบเหรียญครับ อย่างเส้นสายฝนโรยลงมาหมดเลยครับ ข้างบนเนี่ย นี่ครับดูครับเหรียญแท้ดูง่ายๆครับ รอยเจาะเจาะครั้งเดียวครับไม่มีรอยเจาะซ้อนไม่มีห่วงใยนะครับ นี่รอยถอดซิลิโคนแท้นะครับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปครับ ปึ๊บปึ๊บ เหรียญนี้ ขยายดูครับผม พระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับผม นี่ เหรียญประจำเมืองอุบลราชธานีครับ วัดมหา วนารามป่าใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองห้าสาม ห้าครับ รุ่นสร้าง วิหารครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับดูครับ นี่ก็เป็นเหรียญแท้อีกรุ่นหนึ่งครับนี่ ดูเส้นกระแสดูเส้นปั๊มครับดู รอยอักขระความชัดเจนของความชัดของเหรียญครับ ขอบเหรียญนะครับดู มีมิติครับสวยงามนะ คมชัดได้นะครับดูตัวหนังสือครับ ตัวใหญ่รอยต่อยันอักขระอะไรชัดเจนนะครับผม ดูง่ายครับเหรียญนี้โอเคครับอ่า ได้แท้แล้วสองเหรียญแล้ว ดูดีจูวีครับจะเป็นยังไงบ้างนี่ตรงนี้ตรงนี้ หลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ จังหวัดเลยนะครับหลวงปู่ชอบดูหูเหรียญนะครับ ดูหูเหรียญก่อนนะครับ แรกเราต้องส่องก่อนครับ หูเหรียญมีอะไรไหม โอเคครับ ไม่มีรอยกดซิลิโคน สิบสองกุมภาสองห้าสามแปดครับ วัดป่า โคกมนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ ที่ระลึกทำบุญอายุครบรอบ เก้าสิบสี่พรรษาครับ สิบสองกุมภาสองห้าสามแปดครับ หลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ มาดูกันครับเหรียญนี้เป็นไงบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขยาย ดูปึ๊บครับดูครับ ดูด้วยกันนะครับศึกษาไปด้วยกันนะครับ นี่เหรียญนะ ดู ดูตาม ตาพระอาจารย์ท่านนะครับ <laughs> ดูตาท่านนะครับลืมตาดูตาครับนี่ ดูเม็ดตาดูอะไรครับนี่ลึกนะครับนี่ นี่ครับนี่หน้าตาแล้วก็มีรอยขีดนี่ครับ รอยนี่ครับดูเส้นเกศานะครับลงมา เส้นจีวรคมชัดครับดวงตาสองเม็ดนะครับ ปากจมูกมีแก้มมีกล้ามเนื้อนะครับที่แก้มมีกล้ามเนื้อมีอะไร ขีดรอยแต่งนะครับอักขระบอก แล้วก็ ผิวผืน เหรียญก็โอเคครับดูรอยต่อยันกันครับ หลวงปู่ชอบ นี่ครับรอยต่อยันครับเส้นขาด การจีดสละมาทีละตัวครับขีดออกมาทีละเส้นทีละเส้น นะครับนี่ครับเออรอยต่อยันชัดเจนครับ ตรงนี้ ชึบ แท้นะครับผมหลวงปู่ชอบฐานสโมครับ แท้อีกเหรียญนะครับอืมวันนี้เจอแท้สามเหรียญแล้ว ครับผมอ่ะ เหรียญไหนอีกเอ้ย ครับนี่มันดูเหรียญอาจารย์ดังๆอีกสักองค์ครับนี่ โอ้ ธรรมขันธ์นะครับ พระครู นิวาส หลวงพ่อเดิมครับผม อายุ แปดสิบสองพรรษา ครับหกสิบอะไรเนี่ย ดูนะผมดูเหรียญนี้นะครับ ช่วยกันดูครับเพื่อนๆดูนะครับเป็นยังไงบ้างของผมชัดได้ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นห่วงหูห่วงเชื่อมนะครับนี่ครับจะเป็นรอยเชื่อมห่วงนะครับ เหรียญสมัยเก่านะครับอ่าปีนี้จะปีนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ ปีสองสี่แปดสองครับตัวนี้ วัดหนองโพพศสองสี่แปดสองครับ สิทธิ จังสิทธิกัมมัง สิทธิลาโกชโยดันจะ เป็นไงครับเพื่อนๆครับเหรียญนี้เป็นไงบ้าง แท้ไหมครับ พิมพ์น่าจะเป็น โอ้เป็นนี้เป็นเส้น อันนี้นะครับดอกจันโค้งนะครับ นี่ครับดอกจันตรงนี้นะครับ ดอกเป็นโค้งนะครับอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตรงนะครับจะตรง ครับดูความคมชัดเหรียญสมัยเก่านะครับเป็นยังไงบ้าง จะดูตัวหนังสือมันยังไม่ ยังไม่เหมือนที่ที่ที่เคยเห็นมานะครับตัวหนังสือยังยังไม่ชัดนะครับ ตัวหนังสือปกติจะไม่เป็นตัวหนังสืออย่างนี้จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นนี้ ถือว่าไม่ผ่านนะครับองค์นี้ครับและความคมชัดไม่ได้ครับ ครับดูเหรียญและเนื้อเหรียญมันไม่ใช่เนื้อยุค เมื่อ นะครับนี่ สองสี่แปดสองมันมันเหรียญไม่ใช่อย่างนี้ครับ เนื้อเนื้อเหรียญจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับตรงนี้ ครับผม นี่นะครับนี่เหรียญอะไรครับผม หลวงพ่อวัน อาสาธิโก กระไหลเงินครับกระไหลทองนะครับตัวนี้ครับ กระไหลทอง รุ่นพิเศษ วัดคงคาสองห้าสองศูนย์ นนทบุรี ทำไงครับเพื่อนๆครับองค์นี้ ไหลทองครับ เหรียญไม่เรียบร้อยครับรอยนี้ครับรอยถอดบล็อกรอยถอดซิลิโคนครับดูนี้ดูว่านี่ครับ ช่วงนี้ครับเนี่ยนี่ครับนี่รอยถอดบล็อกออกมารอยถอดซิลิโคนครับเป็นบล็อกถอดซิลิโคนเจ๊นะครับเหรียญนี้ครับ แล้วพิมพ์ไม่ลึกเลยครับนะครับดูรอยที่หูเหรียญครับ นี่รอยถอดซิลิโคนครับอันนี้เจ๊นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับ อี พี นี้ก็ได้ดูกันไปหลายเหรียญนะครับผม ปิดท้ายอีกสักเหรียญนะครับผมพระอาจารย์เกจิชื่อดังอีกท่านหนึ่งครับ พระอาจารย์สวัยสุมมโน ครับผม ลมดำครับ ดูตัวหนังสือครับ ดูในตาท่านครับเหมือนมีชีวิตครับนี่ อันนี้รุ่นนี้แท้ตาเปล่าครับ ยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าสามหนึ่งครับ ที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงนะครับ หลวงพ่อไสวสุมโนครับเป็นพระจิตที่มีชื่อเสียงอีกท่านที่สร้างพระเก่ง ได้โด่งดังมากครับ นะครับผม นี่ครับผม ดูนะครับเหรียญแท้ก็จะมีชีวิตมีมิติครับเห็นไหมครับเหมือนมีชีวิตเลยนะครับเพื่อนๆก็สังเกตได้ง่ายเลยการแรกที่ต้องศึกษาก็ต้องดูที่หูนะครับ นี่เจาะครั้งเดียวครับอ่าไม่มีรอยถอดซิลิโคนไม่มีอะไร ดูความคมชัดดูพื้นเหรียญครับ อ่าเงี้ยแท้ครับโอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมกัน ยังไงก็เลยอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้เด็กวันซืนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม